คิดยังไงกับการที่กัญชาในไทยถูกกฎหมายล่ะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าก็ควรจะมีการควบคุมให้อยู่ในที่พอดีพอเหมาะพอดีในยุคสมัยเราเราทำอะไรเราหลบผู้ใหญ่ไม่ใครเห็นเราอยู่กันเงียบๆเพราะแต่ว่าเรื่องสมัยนี้มันกลายเป็นเรื่องเท่ไป
ครับ ครับ
ซึ่งมันจริงๆแล้วมันไม่เท่เลยการการเมากัญชาเนี่ยมันไม่มีใครเมาซึ่งจนบินไปท้องฟ้าอะไรอย่างนี้ได้หรอก
ใช่
มันก็แค่มีผ่อนคลายสบายๆนี่แหละแต่แบบบางคนเขาคาดคาดหวังมากเกินไปแล้วมันสร้างเหมือนสร้างความรู้ที่ผิดๆเหมือนคนก็จำผิดๆว่าไอ้คนดูดกัญชาแม่งเมาบ้าโกรธกันมาก็หายกันได้หมดนั่งกัญชากันก็รู้เรื่องกันครับ
อืม ครับ ใช่ คิดเห็นยังไงกับการที่กัญชาตอนนี้เขากำลังลงมติกันจะให้ผิดกฎหมายอีกรอบครับ
อืมผมว่าไม่ควรจะเป็นเครื่องมือของใครคนหนึ่งที่จะแบบ
ครับ
เอาเอาเอาความสุขของประชาชนเอาความต้องการของประชาชนมา ไปเป็นตัวประกันนะครับผม
ครับ
ผมว่าจริงๆอะไรที่มันหมดแล้วแล้วเราแค่ไป fix ให้มันควบคุมให้มันดีขึ้นก็พอ
ครับ
มันไม่มีอะไรที่มัน perfect ดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่เราทำเราสามารถช่วยกันให้มันทำให้มัน
ครับ
ใกล้เคียงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดก็พอครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้กัญชามันยังไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมครับงานหนัดกินผักมันเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อมันมีคนซื้อมาเจอกับคนขายคนขายมาเจอกับคนเสพพอมันเจอกันมันก็เกิดเป็น
ครับ ครับ
community
ครับ
มาปาร์ตี้มา
มาสังสรรค์กันมาแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
ความรู้เกี่ยวกับกัญชา
สาร อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ